สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนยายเก๋สวีเดนผาแซ่บไหมเลยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ช่องของเฮาที่ตำส้มคือเก่าแล้วพี่น้องค่ะ ตำส้ม แครอทใส่หัวผักกาด แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะจัดไปช่องของเฮาหาข้าวหาน้ำแซ่บๆมากินนำกัน มีขนมเส้นแล้วก็ตีนไก่นำ ต้นทานตะวันอ่อนค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดกินเอง ยังบ่ทันได้แก่ดีก็ตัดกินได้ค่ะพี่น้องค่ะลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้อง ดัดแปลงกินเอา แล้วก็มีกากหมูขนมเส้น มีผักรวมมิตร ฝากจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะเจกินเพื่อคือเก่าละค่ะหาข้าวหาน้ำแซ่บๆมากินอย่าเว้าหยังหลายเด้อเก๋เอ้ยกินข้าว <laughs> มาขออนุญาตใส่มือคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะ มา มาเด้อ แซ่บๆผู้อยู่ใกล้ก็ดีผู้อยู่ไกลก็ดี จัดไปมา ว่าจะตัดต้นมะขามต้นยอดมะขาม มา แซ่บคักแซ่บเนี่ยพี่น้อง ตำน้ำใหญ่ก็แซ่บน้ำนั่น สิหน้าฮ้อนแล้วพี่น้องจ้ะ เอาดินเก่าใส่ พอได้กินจ้ะพี่น้องจ๋า หวาน กรอบๆ หวานๆ จักหน่อยกลมกล่อม บ่หวาน แบบหวานธรรมชาติ แบบผักคือผักสดเนาะพี่น้องจ๋า ผักปลอดสารพิษ เอ้ย ผักปลอดสารพิษพี่น้องจ้า เฮารู้ว่าเฮาแบบบ่ได้ใส่สารเคมี เฮาก็กิน บ่ล้างก็ได้พี่น้อง อันนี้ผักคะน้าบ้านเฮา จะออกมันๆ แบบ คล้ายๆ กับผักกาดหิน ผักกาด บ่มีบ้านให้ปลูก <laughs> ปลูกในคอนโดเนี่ยไปเต็ม <laughs> กินพอปลูกพอได้กิน แต่กี้ปลูกหลายคักพี่น้อง อยู่แบบพอเพียงเนาะพี่น้อง กล้องคือเป็นซั่นเนาะมัน ขอโทษขออภัยพี่น้อง กล้องคือเป็นซั่น แบบธรรมชาติเลยเนาะพี่น้อง แซ่บแฮง <coughs> กินยามใดก็แซ่บยามนั้น คือว่าตำส้ม ปากกว้างใส่กล้องค่ะ <laughs> โทษขออภัยพี่น้อง เฮ็ดก็จนติดนิสัยแล้ว เฮ็ดซุมื้อซุเว็น ว่าสิดัดแปลงโยโย่จักหน่อยเนี่ยกะ บ่มีแนวสิเฮ็ดพี่น้อง นั่งรอนอนรอ แซ่บคักแซ่บแน่ มาแซ่บคักค่ะ ใส่ผงนัวหลายๆ คือว่า แซ่บๆ จ้ะ บ้านเฮา ไปเบิ่งไดนาแล้วตำขาย แถวบ้านเฮาเนาะ ทันสมัยแล้วเด้อบ้านเฮาพี่น้องจ้า อาหารตามสั่ง ส่งฮอดบ้านคัก ถ้ากินฮอด ว่าแต่มีเงินว่าติว่า พาไปโรงเรียนมื้ออื่น ครูเพิ่นโทรมา ไผบ่มีหรอกพี่น้อง บ้านเจ้า ยุ่งเดียว แต่ว่าไอ มันสิว่า I love you <laughs> เว้าหยอกซื่อ เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง แซ่บ ขาไก่ก็สิมันๆ แซ่บแฮง เข้ากันมับ สู้บ่ถอยว่าติว่า <laughs> ผู้น้อยพี่น้องเป็นคือเก๋ว่ารู้สึกมีพลังมีเรี่ยวมีแรง <laughs> ใจสู้ อิหยังก็ดีเบิดจ้ะพี่น้อง เก๋ว่า แซ่บ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเก๋เอ้ย เว้าดูหลายก็สิว่า กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว <laughs> โดนเติบอยู่เด้เนาะ 40 20 นาทีแล้วพี่น้อง เลือดนักสู้ที่ว่า เก๋รู้สึกดีกับช่องยูทูบพี่น้องจ๋า เก๋ละว่าเพิ่นใจดี เพิ่นให้โอกาสทุกคน บางทีบางครั้งเฮาใช้เวลา <coughs> อย่างเก๋ก็ต้องใช้เวลา เพราะว่าค่อยเป็นค่อยไป ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นพี่น้องจ๋า ถ้าแบบพี่น้องมีหมู่ มีพี่มีน้องน่ะ เฮ็ดเป็นกลุ่มกันพี่น้องจ๋า เฮ็ดไปเรื่อยๆ <coughs> ต้องอดทน ถ้าเป็นครอบครัวช่องยูทูบแล้วก็คือจั่งว่าเฮาอยู่ เพิ่นต้อนรับทุกผู้ทุกคนน่ะ แต่เฮาก็ต้องแบบว่า วีซ่าให้เพิ่นเห็นว่าเฮาเป็นคนที่แบบสู้ บ่ท้อถอย นั่นล่ะพี่น้องจ๋า <coughs> อย่าทิ้งผู้ใดเฮ็ดแบบว่า เฮาบ่ต้องไปหวังเงินดอกจ้า เพราะเฮ็ดแบบว่าเฮาเฮ็ดเป็นงานอดิเรกเฮา แบบงานแบบ <coughs> เวลาว่างเฮาน่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวก็ดีเอง ได้ยามใดก็ยามนั้นล่ะจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน เพิ่นให้โอกาส ที่สำคัญ ให้โอกาสเจ้าของพี่น้องจ๋า เขาเจ้าว่า เฮ็ดให้มันได้เงินอยู่บ่ ว่าซั่นว่า ได้บ่ได้ก็คือจั่งว่า เฮาก็มีหมู่เนาะ มี FC F หยัง ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เก๋มักให้กำลังใจเจ้าของตรงนี้ล่ะ ค่อยเป็นค่อยไป ได้ยามใดก็ยามนั้นพี่น้องจ๋า เฮ็ดหยังด้วยใจออกมาดีเบิด จั่งเก๋นี่เฮ็ดมึงนั่งกินแบบน่าเบื่อ คือว่าเก๋ก็เฮ็ดไป คือว่าเฮ็ดจนชินจนติดแล้วนะ ก็เลยว่าบ่เฮ็ดก็คิดฮอดจ้ะ เมื่อก่อนเก๋สิคิดอยู่ เก๋อยากหางานพิเศษเฮ็ด แบบว่า ให้เงินเข้ามาจุนเจือครอบครัว อยากหาแบบว่า มีรายได้มา เข้ามาในครอบครัวซั้นเด้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซั้นเด้ ผลตอบรับก็คือจั่งว่า สุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจเฮา เฮาฟื้นฟูสภาพจิตใจเฮา เฮาบ่ต้องไปนั่งซึมเศร้า คือว่าเฮาหาแนวเฮ็ด บ่ให้จิตเฮาว่างน่ะ สำหรับตัวเก๋เด้อพี่น้องจ๋า เก๋จึงแบบมีความสุข <coughs> ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้น คือว่าเพิ่นให้ยามใดก็ยามนั้น ก็จั่งว่าถึงเวลาเฮาก็สิได้เองดอก แต่ว่า ถ้าเฮาได้เป็นครอบครัวช่องยูทูบแล้ว เพิ่นบ่ทิ้งเฮาเด้พี่น้องจ๋า พี่น้องยังสิเก่งกว่าตะเก๋อีก คนทุกคนเก่งทุกคนน่ะพี่น้อง ที่สำคัญน่ะ เชื่อใจเจ้าของแล้วก็ให้โอกาสเจ้าของ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพสู่ผู้สู่คน ร่ำรวยสู่ผู้สู่คน พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย